ไปดูการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกอย่างศึก MotoGP ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็ เข้าสู่การแข่งขันสนามที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นสนามรองสุดท้ายของฤดูกาลค่ะ กับรายการโปรตุเกสกรังปรีที่สนามอัลกราฟอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตที่ประเทศโปรตุเกสนะคะ เมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันในรอบฝึกซ้อมค่ะ ซึ่งการซ้อมวันแรกนี่สนามไม่มีมาร์คมาเกสนะคะ แชมป์โลกฤดูกาลนี้ของทีมดูคาติที่มีอาการบาดเจ็บไปนะคะก็ทางต้นสังกัดเนี่ยส่งนิคโลบูเลกานักบิดจาก World Superbike ทำหน้าที่แทนมาร์คในช่วง สอง สนามหลังจากนี้ค่ะ แต่ว่าผลการฝึกซ้อมเนี่ยเป็นอเล็กซ์มาเกรสนะคะ รองแชมป์โลกฤดูกาลนี้ก็ทำเวลาในรอบฝึกซ้อมดีที่สุด ทำเวลาไปได้ หนึ่ง นาที สามสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ดสี่ วินาที แล้วอเล็กซ์มาเกรสก็ตีตั๋วไปยืนรอในรอบคัดเลือก qualify สอง ทันทีค่ะขณะที่ฟรานเชสโกบัญญายานะคะ นักบิดดีกรีแชมป์โลก สอง สมัยก็ทำเวลาตามมาเป็นอันดับที่ สอง ในรอบฝึกซ้อม โดยทำเวลาช้ากว่าอเล็กซ์เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์ วินาทีเท่านั้นค่ะ ส่วนก้องสมเกียรติจันทรานักบิดไทยเจ้าของรถหมายเลข สามสิบห้า ของทีม แอล ซี อาร์ Honda นะคะ นี่ก็จะเป็นสนามรองสุดท้ายของเขากับวงการ MotoGP และ เพราะนับตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปเนี่ยก้องสมเกียรติจะถูกโยกไปแข่งขันในรายการ World Superbike หนึ่ง ปีเพื่อที่จะประเมินผลในการลุ้นเป็นนักบิดรายการระดับโลกต่อไปค่ะ ส่วนในการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้นะคะ ผลงานของก้องสมเกียรติก็ยังเดินหน้าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็กดเวลาต่อรอบดีขึ้นตามลำดับนะคะ ก่อนที่จะจบการฝึกซ้อมในลำดับที่ ยี่สิบ ทำเวลาต่อรอบช้ากว่าอเล็กมาเกรสเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดสองสี่ วินาทีค่ะแล้วก็ก้องสมเกียรติจันทรานะคะ ไม่ผ่านการตัดตัวนะคะ แล้วก็ต้องไปเหนื่อยในการแข่งขัน qualify หนึ่ง เพื่อลุ้นเป็น สอง นักบิดที่ทำเวลาดีที่สุดผ่านเข้าไปแข่งขันในรอบ qualify Q สอง ต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้ก้องสมเกียรติมี Shot of the Day ค่ะ มีทีม media ของ MotoGP ถึงกับต้องตัดภาพไฮไลท์แยกออกมาเลยนะคะ ซึ่งเป็นจังหวะที่ก้องออกตัวจากโค้ง สิบห้า ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ก่อนจะเข้าเส้นชัยเนี่ยก้องสมเกียรติเผลอไปเปิดคันเร่งรถมากเกินไป ทำให้รถเกิดอาการหน้าลอยค่ะ จนตั้งฉากเลยนะคะ ก็มากกว่า หกสิบ องศาเลย ทำให้เจ้าตัวเนี่ยรีบชะลอความเร็วแล้วก็คุมรถไม่ให้ล้มนะคะ ก่อนที่จังหวะต่อมาก็จะเอามือไปที่หน้าอกคล้ายๆกับจะสื่อสารว่าโอ้โชคดีนะคะ ที่ไม่ล้มค่ะ อารมณ์ประมาณขวัญเอ้ยขวัญมาประมาณนี้นะคะ ก็ ก้องเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ ยอมรับเลยค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่บ้ามากๆเลยนะคะ มีจังหวะที่ล้อหน้าเนี่ยยกขณะที่ขี่ด้วยเกียร์หกหลังสัมผัสกับพื้นก็มีอาการสั่นของตัวรถด้วย แต่ว่าโชคดีที่เจ้าตัว save มันเอาไว้ได้ค่ะ ส่วนการฝึกซ้อมวันแรกนะคะ เขาบอกว่ารู้สึกดีค่ะ ก็จะได้ลองปรับ setup รูปแบบต่างๆ เพื่อให้รู้สึกอุ่นใจบน track นี้ ซึ่งค่อนข้างท้าทายแล้วก็สนุกมากอยู่แล้วนะคะ เขาก็บอกว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในการแข่งขันวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ ก็สำหรับศึกโปรตุเกสกลางปีนะคะ จะเข้าสู่โปรแกรม qualify เพื่อจัดอันดับสตาร์ทแล้วก็ดวลความเร็วรอบ sprint race กันในวันนี้ช่วง สี่ ทุ่มตามเวลาในประเทศไทยนะคะ ส่วนรอบ main race ค่ะ จะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา สอง ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยนั่นเองค่ะ มีรถลอยขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ย
ครับ
save เอาไว้ได้ ไม่ฉะนั้นก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
อืมก็เป็นความเคลื่อนไหวของนักบิดไทยนะครับ เราก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับ
ค่ะ
จนกว่าจะจบฤดูกาลนะครับ